และฟังก์ชันเด็ดนะครับผมของหัวเว่ยที่เรียกว่ามีมาให้ทุกเครื่องเลยนั่นก็คือใน สวัสดีครับ พบกับผมนก Extreme IT นะครับสำหรับวันนี้อยู่กับโน้ตบุ๊ก Huawei MateBook D15 ครับสำหรับ MateBook D15 เนี่ยไม่ใช่รุ่นเก่าที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้อยู่ในปี 2022 แล้ว ทาง Huawei เนี่ยเขาก็ได้ออกรุ่นใหม่ออกมาครับ ตัวนี้เป็นตัว CPU ใหม่ มีเทคโนโลยีใหม่ แล้วก็มีในเรื่องของฟังก์ชัน Super Device ครับ ตัวนี้เนี่ยผมแอบได้ลองเล่นแล้วรู้สึกประทับใจจากทางหัวเว่ยจริงๆนะครับ คือแบบเมื่อไหร่นะ ถ้าหัวเว่ยปล่อยตัวนี้ให้เป็นแบบซอฟต์แวร์ที่สามารถใช้กับโทรศัพท์มือถืออะไรก็ได้ หรือว่าใช้งานกับโน้ตบุ๊กเครื่องไหนก็ได้นะ ผมจะรักหัวเว่ยมากๆเลย เพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีการเชื่อมต่อไร้สายที่เรียกว่าหมดปัญหาเรื่องของการลืมสายเชื่อมต่อครับ หรือว่าทะเลาะในเรื่องของหัวพอร์ตการเชื่อมต่อต้องเป็นมินิ USB ต้องเป็น USB Type C หรือต้องเป็นหัวที่เรียกว่าเขาไม่มีใครใช้กัน แต่ก็ไม่พัฒนากันสักทีเขาสามารถทำโทรศัพท์มือถือเนี่ยเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กแบบไร้สายได้ แถมยังจะแปลงโทรศัพท์มือถืออย่างตัว Huawei P50 Pro ตัวนี้นะครับ ให้เป็น external SSD ได้ก็แน่นอนนะครับ โทรศัพท์มือถือสมัยนี้ความจุกันแบบ 512 กิก1เทเลไบต์อะไรอย่างนี้ ความจุสูงกันมาก เราใช้งานเนี่ยบางครั้งก็ใช้งานไม่หมด ใช้งานไม่เต็ม เราสามารถแปลงเป็นในส่วนของตัว external SSD ก็ได้ แล้วก็สามารถเอาไปใช้งานกับคอมพิวเตอร์เครื่องไหนก็ได้เนาะก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวในส่วนของตัวเครื่องกันก่อนเลยนะครับ ตัวเครื่อง Body Design ของตัว Huawei MateBook D15 เนี่ยจะยังไม่แตกต่างกับรุ่นก่อนหน้ามากนักนะครับผมเขาจะมีอยู่ 2 รุ่นด้วยกันก็จะเป็นตัว D14 แล้วก็ตัว D15 ความแตกต่างเนี่ยจะมีอยู่ 2 อย่างด้วยกันนะครับที่เป็นหลักๆ ก็คือในเรื่องของไซส์หน้าจอครับตัว D14 จะเป็นหน้าจอขนาด 14 นิ้ว แต่ตัวที่เป็น D15 นะครับจะเป็นไซส์หน้าจอขนาด 15.6 นิ้วครับน้ำหนักจะแตกต่างกัน ถ้าเป็นตัว 14 นิ้วเนี่ยน้ำหนักของเขาจะอยู่ที่ 1.38 กิโลกรัมแต่ถ้าสมมุติเป็น D15 ในวันนี้นะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ 1.56 กิโลกรัมด้วยกันก็เป็นโน้ตบุ๊กที่เรียกว่าเบามากๆ แล้วก็บางมากๆนะครับเป็นโน้ตบุ๊กที่สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวก แต่ที่สำคัญผมเคยพูดไปหลายรอบแล้วใช่ไหมครับว่าโน้ตบุ๊กเบาเนี่ยมันก็ดีแต่ว่าตัวอะแดปเตอร์ชาร์จเนี่ยเวลาให้มาทีไรเนี่ยใหญ่ซะเหลือเกิน โดยเจ้า Huawei MateBook D15 เครื่องนี้นะครับเขาจะให้ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จที่เรียกว่าขนาดเล็กมากพกพาได้สะดวกนะมันก็คือเป็นเหมือนกับอะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์มือถือนี่แหละเราสามารถใช้งานชาร์จตัวโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้ชาร์จโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ก็ได้นะครับโดยสายที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นสายแบบ USB Type C นะครับที่สามารถถอดเสียบอะไรต่างๆ ได้ก็เป็นสายสีขาวพกพาได้สะดวกเปลี่ยนได้อะไรต่างๆ ได้ก็ไม่ต้องกลัวที่แบบว่าเฮ้ยซื้อมาใช้งานไปนานๆขั้วต่อตรงนี้มันหักมันขาดต้องทิ้งทั้งอะแดปเตอร์ก็แค่เปลี่ยนสายอย่างเดียวนะครับ โดยเขาจะรองรับเทคโนโลยีหัวเว่ย Super Charge ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอะแดปเตอร์ที่เขาให้มานะครับ ก็เรียกได้ว่าพกกับโน้ตบุ๊กเนี่ยยังไงน้ำหนักก็ไม่เกิน 2 กิโลอย่างแน่นอนครับ ก็ในส่วนของตัวโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับ ด้านหลัง เขาก็จะมีโลโก้ที่เรียกว่าเป็นโลโก้หัวเว่ยนะครับผมแล้วก็จะทำเป็นแบบฝาหลังเรียบเรียบแบบค่อนข้างเรียบมากๆนะครับทำให้ไม่ดูแบบหวือหวาจนเกินไปเนาะในส่วนของหน้าจอครับเราจะเห็นอย่างแรกเลยนะครับว่าตัวขอบจอของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยมีความบางมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านบนด้านซ้ายด้านขวานะครับตัวนี้เนี่ยมีความหนาเพียงแค่ 5.3 มิลเท่านั้นนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะเล็กกว่าปกตินะครับทำให้เวลาเราใช้งานเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่มันดูทันสมัยมากเพราะว่าตัวขอบหน้าจอของเขาเนี่ยบางมากๆนั่นเองครับในส่วนของตัวคีย์บอร์ดครับคีย์บอร์ดเครื่องนี้นะครับจะมีการสกรีนภาษาไทยมาให้เรียบร้อยความพิเศษของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้อีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือในส่วนของตัวปุ่มเปิดเครื่องนะครับปุ่ม power เนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันสแกนลายนิ้วมือหรือว่าตัว fingerprint นะครับเราสามารถใช้งานร่วมกับตัว Windows Hello ได้นะครับก็อย่างเครื่องนี้เขาจะมีแถมตัว Windows 11 มาให้สามารถใช้งานแบบกดเปิดเครื่องปุ๊บเป็นการสแกนลายนิ้วมือโดยที่ไม่ต้องกรอกหรือว่าพิมพ์ตัว password ให้เสียเวลานั่นเองครับและฟังก์ชันเด็ดนะครับผมของหัวเว่ยที่เรียกว่ามีมาให้ทุกเครื่องเลยนั่นก็คือในส่วนของตัวสติกเกอร์ตัวนี้ครับมันมีสติกเกอร์หัวเว่ยแชร์ครับสำหรับเจ้าหัวเว่ยแชร์เนี่ยก็เป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าทางหัวเว่ยเนี่ยได้ใช้งานมาประมาณ 2 ปีแล้วนะครับก็ทำงานร่วมกับโทรศัพท์มือถือได้เพียงแค่นำโทรศัพท์มือถือไปแปะที่สติกเกอร์ของตัวหัวเว่ยแชร์นะครับเพียงแค่แปะแค่นี้นะครับแต่ต้องบอกก่อนนะว่าคุณจะต้องปลดล็อกหน้าจอโทรศัพท์ก่อนไม่ใช่ว่าเฮ้ยคุณไปหยิบโทรศัพท์มือถือเครื่องไหนมาก็ไม่รู้คุณเอามาแตะปุ๊บคุณสามารถเข้าไปดูข้อมูลของโทรศัพท์เครื่องนั้นได้นะครับคุณจะต้องปลดล็อกหน้าจอของโทรศัพท์มือถือก่อนพอเราปลดล็อกหน้าจอโทรศัพท์มือถือเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีการเด้งสำหรับตัวฟังก์ชันหัวเว่ยแชร์ขึ้นมานะครับเป็นตัวแอปพลิเคชันที่สามารถ control ทุกอย่างผ่านตัวโน้ตบุ๊กหรือว่าตัวคอมพิวเตอร์ได้นะครับแต่ตอนนี้ที่ผมเอาไปแตะแล้วมันไม่ขึ้นเพราะว่ารอบนี้ครับ Huawei MateBook D15 ออกฟังก์ชันใหม่มาครับนั่นก็คือฟังก์ชัน Super Device ครับมันเทพกว่าหัวเว่ยมีการพัฒนาต่อยอดมากยิ่งขึ้นนะครับ Super Device เนี่ยมันคืออะไรทำไมมันดีกว่าหัวเว่ยแชร์มันคืออะไรทำไมหัวเว่ยต้องพัฒนาในส่วนตัวนี้ออกมานะครับผมต้องพูดเท้าความกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวหัวเว่ยแชร์เนี่ยเขาสามารถใช้โทรศัพท์มือถือแตะเข้าไปในส่วนของตรงนี้โดยจะเป็นการใช้งานเทคโนโลยี NFC นะครับผมในการส่งข้อมูลและก็ในการ pairing ของตัวโทรศัพท์มือถือเข้าไปยังตัวโน้ตบุ๊กนะครับเขาสามารถทำอะไรได้บ้างสามารถ mirror หน้าจอได้นะครับสามารถดูรูปภาพได้นะครับแล้วก็สามารถควบคุม control ของตัวโทรศัพท์มือถือผ่านตัวโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ได้แต่ว่าตัว Super Device ครับมันทำให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นหัวเว่ยแชร์เนี่ยมันทำไว้สำหรับแบบว่าถ้าสมมุติเรามีคนหลายคนใช้งานโน้ตบุ๊กเครื่องนี้แล้วมีโทรศัพท์มือถือหัวเว่ยเนี่ยใครก็สามารถนำมาเชื่อมต่อได้นะครับแต่ถ้าเราเนี่ยเป็นเจ้าของอุปกรณ์นะครับต้องบอกก่อนนะครับเป็นเจ้าของอุปกรณ์เช่นเจ้าของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เจ้าของโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้เนี่ยการเชื่อมต่อเวลาใช้งานเนี่ยเราก็ต้องเชื่อมต่ออยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วใช่ไหมเราก็บางครั้งจะมีความหงุดหงิดในการเชื่อมต่อที่เดี๋ยวก็ต้องมานั่ง pairing ใหม่เดี๋ยวก็ต้องมานั่งแตะใหม่ทั้งที่มันก็เป็นอุปกรณ์ของเราอยู่ตลอดเวลาทำไมเราต้องมาเสียเวลาเชื่อมต่อทุกครั้งนะครับหัวเว่ยเขาก็เลยได้ออกตัว Super Device ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งเขาจะมีเงื่อนไขอยู่ 1 อย่างครับ เราต้องล็อกอินตัว Huawei ID นะครับ ไว้ยังโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ ไว้ยังอุปกรณ์โน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวแท็บเล็ตนะครับ หรือว่าตัวหน้าจออะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะครับ พอเราเชื่อมต่อไว้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราเข้ามาที่ตัว Super Device ตัวนี้ครับ เราจะเห็นทันทีเลยนะครับว่ามันจะมีโทรศัพท์มือถือผมอยู่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ไม่ต้องทำการตั้งค่าใด ๆ แล้ว ไม่ต้องทำการเชื่อมต่อใด ๆ แล้ว ขอแค่อุปกรณ์คุณเนี่ยเปิดฟังก์ชันบลูทูธทิ้งเอาไว้นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมได้ลองใช้งานนะครับ ผมรู้สึกว่ามันสะดวกสบายกว่าฟังก์ชันหัวเว่ยแชร์มากๆ แล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นเจ้าของอุปกรณ์เราเป็นเจ้าของ device อะไรต่างๆเนี่ยมันจะเชื่อมต่อได้สะดวกสบาย ซึ่งเจ้าตัว Super Device ตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้เชื่อมต่อได้แค่โทรศัพท์มือถือหัวเว่ยนะครับ ใครที่ใช้หน้าจอของทางหัวเว่ยเนี่ยเราก็สามารถเชื่อมต่อเพื่อ mirror จอออกไปแบบไร้สายได้นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวแท็บเล็ตนะครับ เราสามารถใช้แท็บเล็ตเนี่ยในการส่งภาพจากโน้ตบุ๊กไปยังแท็บเล็ตเป็นหน้าจอที่ 2 ได้นะครับ พอเรามีหลาย ๆ อุปกรณ์ใช่ไหมครับ เราก็ไม่รู้แล้วว่ารอบนี้เราจะเชื่อมต่ออุปกรณ์อะไร การใช้งานมันง่ายมากครับ สมมุติว่าตอนนี้ผมมีอุปกรณ์ 4 device นะครับ เป็นโทรศัพท์มือถือ เป็นหน้าจอ เป็นแท็บเล็ต เป็นอะไรต่าง ๆ นะครับ แล้วผมต้องการเชื่อมต่อเนี่ย เพียงแค่นี้เลยครับ ลาก cursor เมาส์ครับ ไปยังอุปกรณ์ที่เราต้องการเชื่อมต่อครับ ดับเบิลคลิกกดค้างเข้าไปนะครับ แล้วก็ลากมายังตรงกลางครับ แค่นี้ครับ จะเป็นการเชื่อมต่อตัว device นั้นๆนะครับ แล้วก็โทรศัพท์มือถือเนี่ยจะมีการเด้งข้อความอย่างนี้ขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะครับ ว่าต้องการยอมรับในการเชื่อมต่อหรือเปล่านะครับ ถ้าสมมุติเรากดยอมรับครับ ตอนนี้ก็ขึ้นเป็นสถานะ Connect เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราสามารถตั้งค่าได้นะครับว่าจะให้แชร์อะไรได้บ้างนะครับ Record Screen ถ่ายภาพหน้าจอหรือว่าเป็น Multi Screen ก็ได้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้ถ้าสมมติผมลองเปิดเป็น Multi Screen นะครับ ก็จะเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือเนี่ยให้เป็นหน้าจอที่ 2 ได้เลยนะครับ หรือว่าจะสามารถใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ย Multi Screen ขึ้นมานะครับ อันนี้ถือว่าออกแบบมาได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ตัว Super Device เนี่ยมันมีฟังก์ชันเด็ดอีกหนึ่งอย่างครับ วันนี้คือแบบพูดยาวมากนะครับ ไม่หมดก็คือตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นการเชื่อมต่อเหมือนกับการเชื่อมต่อแบบมีสายทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ backup photo นะครับ backup วิดีโอนะครับ หรือว่าเราสามารถเข้าไปจัดการพื้นที่ของตัวโทรศัพท์มือถือได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ตัวนี้เลยครับ นี่กดเข้าไปครับ เราจะเห็นโฟลเดอร์หรือว่าไฟล์ต่างๆ ในโทรศัพท์มือถือทั้งหมดอย่างที่ผมบอกไปในตอนต้นนะครับว่าเราสามารถเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือเนี่ยเป็น external SSD ก็ได้นะครับผมจุดนี้นี่แหละที่มันมีความเหนือชั้นกว่าตัวหัวเว่ยแชร์แล้วก็รู้สึกใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับนี่กลายเป็นว่าเมื่อกี้ผมไปกดถ่ายรูปหน้าจอแล้วเนี่ย capture ได้ง่าย capture ได้ง่ายมากๆนะครับแล้วก็นอกเหนือจากตัว Super Device นอกจากหัวเว่ยแชร์นะครับตัวนี้เขาจะมีซอฟต์แวร์อีกหนึ่งอย่างที่ผมรู้สึกว่าจริงๆ Windows เขาก็น่าจะทำมาให้มันใช้งานได้สะดวกแบบทางหัวเว่ยพัฒนานะแต่ตัวนี้ครับให้ดูอะไรหนึ่งอย่าง มันจะเป็นตัวขีดๆที่มันจะเป็นคล้ายๆเหมือนลูกศรหันซ้ายหันขวาอยู่ตรงมุมนาฬิกานะครับมันคือตัว Huawei Control Panel นะครับ ตัว Huawei Control Panel ตัวนี้เนี่ยครับเขาจะมีตัวฟังก์ชันคีย์ลัดหลากหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ Screen Record หน้าจอ เปิดฟังก์ชัน Huawei Share เปิดตัว AI Search Multi Screen Multi Device นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมแอบชอบอยู่หนึ่งอย่างครับ ก็คือถ้าเรากดตัวนี้ครับ Screen Record ครับปั๊บเข้าไปนะครับผม มันจะเป็นการอัดบันทึกหน้าจอของตัวคอมพิวเตอร์ครับ โดยปกติทั่วไปเนี่ยเราอาจจะต้องไปลงโปรแกรมเสริมอะไรต่างๆ แล้วหลายๆคนเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นแบบพวก super user ที่แบบมีความรู้หลากหลายเนี่ยแค่การอ่านหน้าจอของ Windows เนี่ยมันรู้สึกค่อนข้างยากนะครับ แต่พอทางหัวเว่ยมีตัวซอฟต์แวร์อะไรตัวนี้เข้ามา แล้วมันมี Control Panel ที่แบบสามารถจัดการได้ง่ายเนี่ยมันทำให้การใช้งานมันได้สะดวกมากๆนะครับ อย่างตอนนี้เขาจะอัดอยู่ก็จะมีเวลาบอกอยู่ด้านบนมุมจอตรงนี้นะครับ ถ้าเราต้องการหยุดครับ แค่กดหยุดครับปุ๊บ ก็จะมีเด้งที่มุมด้านล่างจอตรงนี้เลยนะครับว่าตอนนี้ไฟล์ได้บันทึก Record ไว้แล้ว อยู่ที่ตรงไหนก็สามารถ Open ตัว Location ได้ก็จะเห็นไฟล์ตัวที่เราทำการ Record หน้าจอไปนั่นเองครับเนี่ยแหละครับมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้โน้ตบุ๊กหัวเว่ยเนี่ยมีความแตกต่างกับรุ่นอื่นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของสเปคครับ CPU เครื่องนี้นะครับจะใช้เป็นตัว Intel Core i5 ใน Generation ที่ 11 นะครับ รหัสก็จะเป็นตัว 1135G7 โดยประสิทธิภาพของ CPU เครื่องนี้นะครับที่ผมได้ลองทำการทดสอบอย่างตัวโปรแกรม CPU-Z นะครับตัว Single Thread ตัวนี้เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากก็คือ 502 แต้มด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Multi Thread ครับจะอยู่ที่ 2,400 กว่าแต้มนะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นเพราะระบบระบายความร้อนครับ ตัวหัวเว่ยเนี่ยเขาให้ตัว heat pipe คู่มานะครับทำให้สามารถควบคุมในเรื่องของอุณหภูมิความร้อนของตัว CPU ได้ทำให้มันระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ได้ประสิทธิภาพที่สูงขึ้น ในส่วนของตัวแรมโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับไม่สามารถอัปเกรดได้ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยเพราะว่ามันเป็นแรมแบบแนว on board นะครับและในส่วนของตัว SSD เครื่องนี้นะครับเขาก็จะใช้เป็นแบบ NVMe เรียบร้อยแล้วก็ได้ความเร็ว read เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,500 แล้วก็ write เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,900 กันเลยทีเดียว ถือว่าแรงมากๆนะครับสำหรับในส่วนของตัว M.2 ที่เขาให้มาใครที่แบบว่าเฮ้ยต้องไปอัปเกรดอะไรหรือเปล่า เรียกว่าใช้ตัวนี้ก็เหลือๆแล้วนะครับ พูดไปเนี่ยหลายๆคนก็น่าจะอยากเห็นด้านในกันแล้วใช่ไหมครับว่าเขามีอุปกรณ์อะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยดีกว่าครับก็ด้านหลังของเครื่องตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปเขาจะมีตัว heat pipe คู่นะครับในการระบายความร้อนในส่วนของตัว CPU แล้วก็การ์ดจอ on CPU นะครับพัดลมการระบายความร้อนเนี่ยเขาจะมาให้เพียงแค่ 1 ตัวเท่านั้นนะครับแต่ว่าเป็นพัดลมที่เรียกว่าไซส์ขนาดใหญ่มากๆนะครับตัวนี้ทำให้การระบายความร้อนเนี่ยเอาอยู่ได้แบบสบายๆเพราะผมลองใช้งานแล้วคือแบบไม่เจอเรื่องของปัญหาความเร็ว CPU ที่โดน drop โดนลดลงเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว M.2 ครับตัวนี้เขาจะมีมาให้นะครับเราสามารถถอดเปลี่ยนได้ถ้าใครซื้อแบบตัวที่เป็นเวอร์ชัน256 กิกหรือว่าเวอร์ชันที่เป็น 512 แล้วเรารู้สึกว่าใช้งานไม่เพียงพอ สามารถแกะอัปเกรดได้แต่ในส่วนของตัวพอร์ตแรมนะครับเราจะเห็นว่าไม่มีสล็อตแรมเลยจะเป็นแรมฝังบอร์ดดังนั้นเวลาเราซื้อเครื่องเนี่ยตัดสินใจให้ดีๆว่าเราจะเอาแรม8กิกหรือว่าจะเอาแรม16กิกนะครับส่วนตัวแบตเตอรี่นะครับตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่จากทางหัวเว่ยเลยนะครับความจุของเขาเนี่ยอยู่ที่ 42 วัตต์อาวด้วยกันนะครับก็ใช้งานทั่วๆไปเนี่ย1วันเนี่ย สบายๆนะครับแต่ถ้าสมมติใช้งานหนักๆอาจจะต้องพกในส่วนของตัวอะแดปเตอร์ชาร์จไปด้วยลำโพงเขาจะอยู่ทางด้านหลังนะครับด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาและอีกหนึ่งส่วนที่ผมรู้สึกขัดใจนะครับก็นี่เลยครับมันเป็นช่องสำหรับการไว้ใส่ตัว SSD ขนาด 2.5 นิ้วนะครับแต่ผมลองส่องดูแล้วนะครับเนี่ยลองดึงอะไรต่างๆออกมาแล้วเนี่ยไม่มีพอร์ตสำหรับการเชื่อมต่อหรือว่าไม่มีสายแถมมาให้ภายในกล่องนะครับผมก็ไม่สามารถเพิ่มฮาร์ดดิสก์ได้นะครับก็ตัวนี้น่าเสียดายถ้าสมมติเขามีพอร์ตเชื่อมต่อให้มันอัปเกรดเพิ่มได้เนี่ยน่าจะดีมากๆครับก็นี้เป็นภาพรวมจากด้านหลังของตัวเครื่องหัวเว่ยเครื่องนี้นะครับถือว่าออกแบบดีไซน์อะไรต่างๆเนี่ยถือว่างานดีเลยทีเดียวครับก็เห็นไปหลายอย่างแล้วสำหรับเจ้าตัวหัวเว่ยเครื่องนี้นะครับในเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อนิดนึงแล้วกันผมเริ่มรู้สึกว่าพอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยมันแทบจะไม่จำเป็นในชีวิตประจำวันแล้วแหละเพราะว่าตัวโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็ใช้งานเป็นการเชื่อมต่อไร้สายได้แล้วแต่ถ้าสมมติใครเป็นแบบแนวตากล้องใช่ไหมก็ต้องมีการถ่ายรูปมีการอะไรต่างๆที่ต้องการโอนไฟล์เข้าไปยังตัวโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับอย่างแรกเลยเนี่ยเรื่องของสีสันหน้าจออันนี้สีค่อนข้างตรงมากๆแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยในการโอนถ่ายไฟล์ข้อมูลอย่างพวกอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยเราก็ต้องพึ่งพาในส่วนของตัว card reader นะครับผมซึ่ง card reader เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว USB Type A อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับเครื่องนี้เนี่ยเขาใช้พอร์ตการเชื่อมต่อด้านขวามือนะครับเป็นตัว USB 2 นะครับที่เป็น Type A จำนวน 2 พอร์ตด้วยกันแล้วก็มีในส่วนของตัวแจ็ค 3.5 มิล 1 พอร์ตนะครับแล้วก็ในส่วนของฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะมีในส่วนของตัว HDMI นะครับถึงแม้ว่าเขาจะรองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายได้เขาก็ยังคงมี HDMI มาให้และเขาก็ยังมีตัว USB Type A ที่เป็น USB 3 ให้อีก 1 พอร์ตนะครับพร้อมกับตัว USB Type C ที่รองรับแบบ PD Charge ด้วยแล้วก็ยังสามารถชาร์จให้กับอุปกรณ์อื่นได้หมายความว่ายังไงถ้าสมมติโทรศัพท์มือถือผมจะแบตหมดนะครับผมสามารถนำสายชาร์จตัว USB Type C เนี่ยเสียบเข้าไปที่รูนี้เพื่อให้โน้ตบุ๊กเนี่ยปล่อยกระแสไฟชาร์จเข้าไปยังโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ได้อันนี้แหละคือความเจ๋งของเขามากๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของส่วนอื่นๆประสิทธิภาพนะครับอย่างตัวโปรแกรม 3D Mark Fire Strike นะครับก็ได้คะแนนตามนี้เลยในส่วนของตัว Time Spy คะแนนตามนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวโปรแกรม PC Mark 10 นะครับตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆก็คะแนนที่ออกมานะครับก็เป็นตามคะแนนเกณฑ์ของโน้ตบุ๊กที่เน้นสำหรับการพกพานะครับและในเรื่องของการตัดต่อเนี่ยผมก็ได้ลองใช้อย่างตัวโปรแกรม Premiere นะครับก็ลองดู footage ลองสลับอะไรไปมาแล้วก็ลอง render ดูนะครับก็เป็น footage ที่ผมใช้งานประจำก็ถือว่าสามารถ preview ได้แบบลื่นไหลเพราะอันนี้เนี่ยเขาใช้งานในส่วนของตัวการ์ดจอที่เป็น Intel Iris Xe นะครับของทาง Intel ซึ่งการ์ดจอตัวนี้เนี่ยต้องบอกตามตรงว่ามันแรงมากนะครับมันสามารถ live stream ได้มันสามารถตัดต่อมัน encode หรือว่ารองรับในการเล่นหนังแบบ 4K ได้แบบสบายๆเรื่องของตัวกล้องนะครับของตัวโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ก็ยังคงมีกล้องเว็บแคมมาให้เขาก็ยังคงซ่อนในส่วนของตัวใต้คีย์บอร์ดตรงนี้ไว้เหมือนเดิมนะครับใครที่แบบอยากจะใช้งานเนี่ยก็สามารถกดใช้งานได้แต่ถ้าใครแบบว่าต้องการ privacy กลัวโดนแฮ็กกล้องก็สามารถกดเก็บลงไปได้นะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลของเจ้าตัว Huawei MateBook D15 เครื่องนี้ครับก็มาสู่ช่วงสุดท้ายนะครับเรื่องของราคาครับโอ้โหผมพูดไปเยอะขนาดนี้ราคาน่าจะแรงแน่นอนแต่ ต้องบอกตรงๆครับว่าทางหัวเว่ยเนี่ยทำราคาออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับ เพราะว่าเจ้าตัว Huawei MateBook D15 เนี่ยถ้าเป็นสเปคตัวเริ่มต้นที่เป็น RAM 8 SSD 256 GB เนี่ยราคาของเขาอยู่ที่ 22,990 บาทเท่านั้นนะครับ และถ้าสมมติเป็นในตัว RAM 8 SSD 512 ที่ผมรีวิววันนี้นะครับจะอยู่ที่ 24,990 บาทครับ ในส่วนของตัว D14 นะครับราคาเริ่มต้นของตัว RAM 8 SSD 512 GB เนี่ยจะอยู่ที่ 24,990 บาท และในส่วนของตัว RAM 16 SSD 512 GB เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 27,990 บาทครับ แอบแปลกใจนิดนึงตรงที่ไซส์ 14 นิ้ว ราคาจะสูงกว่าตัวไซส์ 15 นิ้วนะครับผมก็อันนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนว่าต้องการโน้ตบุ๊กไซส์เล็ก หรือว่าต้องการโน้ตบุ๊กไซส์ที่ใหญ่ขึ้น ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ และช่วงนี้ครับทางหัวเว่ยเนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นด้วย ถ้าใครสั่งซื้อช่วง Early Bird นะครับสามารถรับตัวหัวเว่ยแบรนด์ 6 ได้นะครับ แล้วก็ตัวหัวเว่ย Backpack นะครับมูลค่าของเขาเนี่ยอยู่ที่ 2,989 บาทด้วยกันนะครับ โปรโมชั่นตัวนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 มีนาจนถึงวันที่ 15 เมษายนในปี 2565 ด้วยกัน สามารถสั่งซื้อได้ที่หัวเว่ย Experience Store และหน้าร้านค้าที่ร่วมรายการทั่วไปนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ